บ้านหรูหลังใหญ่ สอง ชั้นสไตล์โมเดิร์น บรรยากาศเป็นส่วนตัวบนทำเลจังหวัดสมุทรสาคร ใกล้ถนนพระรามสอง เดินทางสะดวกค่ะ Home Visit และหญิง มาลิลีมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะหญิงพาทุกคนมาดูบ้านแฝดสองชั้นสไตล์โมเดิร์นค่ะ ที่โครงการ ALICE LAND พันธุวงศ์สมุทรสาครค่ะ บ้านของที่นี่นะคะจะทำให้การอยู่อาศัยของทุกครอบครัวลงตัวที่สุดค่ะ ที่นี่พัฒนาโครงการโดยบริษัทหงไท่ กรุ๊ปนะคะ แล้วก็ก่อสร้างโครงการโดยบริษัทกวางตาคอนสตรักชั่นจำกัดค่ะ ที่มีประสบการณ์ในการก่อสร้างทุกรูปแบบมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ location ของโครงการ ALICE LAND พันธุวงศ์สมุทรสาครนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ นั่นก็คือถนนคลองสี่วาพันธุวงศ์นะคะ ในเขตตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ เชื่อมต่อถนนหลักได้หลายสาย ไม่ว่าจะเป็นถนนเศรษฐกิจหนึ่งค่ะ เชื่อมไปถนนพระรามสองก็ง่ายค่ะ จะเดินทางเข้ากรุงเทพหรือว่าไปทางจังหวัดสมุทรสงคราม ไปจังหวัดเพชรบุรี ไปหัวหินเนี่ยก็สะดวกค่ะ ที่สำคัญเลยตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับตัวเมืองมหาชัยค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตนะคะ ตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ค่ะ ร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อมีครบเลยค่ะ จะซื้อข้าวซื้อของนะคะ มีแมคโครโลตัสบิ๊กซีนะคะ ไปเลือกช็อปกันได้เลยค่ะ หรือว่าจะไปเดินห้างใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเซ็นทรัลมหาชัยอยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับพอโตชิโน่ด้วยนะคะ เจ็บป่วยไม่สบายค่ะ โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานค่ะ ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลมหาชัยได้เลยค่ะ อลิซแลนด์พันธุวงศ์สมุทรสาครนะคะ ที่นี่พัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ ยี่สิบแปด ไร่ค่ะ มีบ้านทั้งหมดนะคะคือ เก้าสิบสอง ยูนิตค่ะ เขาแบ่งเป็นอย่างนี้ทุกคน ด้านหน้านะคะจะเป็นโซนอาคารพาณิชย์ค่ะ มี สิบแปด ยูนิต ซึ่งตอนนี้เหลือขายเพียงแค่ สอง ยูนิตเท่านั้นค่ะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวนะคะ มีทั้งหมดคือ เจ็ดสิบสี่ ยูนิตค่ะ ซึ่งรองรับทั้งการอยู่อาศัยหรือว่าทำธุรกิจนะคะ ก็มีสินค้าให้เลือกครบเลยค่ะสำหรับอาคารพาณิชย์นะคะ ก็จะสร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ ตารางวาค่ะ เป็นอาคารพาณิชย์สูง สาม ชั้นครึ่งนะคะ มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถบริเวณด้านหน้าโครงการค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ สอง ยูนิตเท่านั้นค่ะ ส่วนด้านในค่ะก็จะมีบ้านแฝดและก็บ้านเดี่ยวให้เลือก สาม แบบด้วยกันค่ะ เริ่มที่บ้านเดี่ยวนะคะ ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ ตารางวา ไปจนถึง ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ มี สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ แบบนี้นะคะเหลือ สอง ยูนิตสุดท้ายแล้วค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นบ้านแฝดผนังไม่ติดกันค่ะ บรรยากาศเหมือนบ้านเดี่ยวเลยค่ะ ที่ดิน สี่สิบแปด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันคือ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ แบบนี้นะคะ เหลือ สาม ยูนิตสุดท้ายค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างที่หญิงจะพามาดูค่ะ นั่นก็คือบ้านแฝดผนังติดกันค่ะ ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบห้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันคือ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถนะคะสำหรับแบบนี้เนี่ยยังมีบ้านให้เลือกอีกหลายแปลงเลยค่ะ มีทั้งที่ดินมาตรฐาน สามสิบห้า ตารางวา แล้วก็ที่ดินขนาดใหญ่นะคะ อยากได้แปลงไหนสามารถมาเลือกได้เลยค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบ้านที่นี่นะคะ ก็คือผนังของเขาจะเป็นอิฐมอญแดงค่ะ ข้อดีก็คือสามารถต่อเติมได้ง่ายค่ะ จะเจาะจะตอกจะทุบนะคะ ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้สะดวกสบายเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะ นี่แหละค่ะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่จอดรถที่สามารถจอดได้ สอง คันแบบสบายๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นบ้านแฝดที่มีพื้นที่ข้างบ้านนะคะ รองรับการต่อเติมเพิ่มฟังก์ชันได้ในอนาคต หรือว่าใครจะทำเป็นพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้นะคะ สร้างบรรยากาศความร่มรื่น ให้บ้านของเราน่าอยู่อาศัยมากขึ้นไปอีกก็น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ก่อนจะเข้าตัวบ้านนะคะ เขาก็จะมีเฉลียงด้านหน้าบ้าน ซึ่งตรงนี้ทำเป็นมุมสำหรับถอดรองเท้าใส่รองเท้าก่อนเข้าออกตัวบ้านค่ะ ประตูบ้านก็เป็นประตูกระจกบานสไลด์นะคะ เลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวา และเป็นประตูกระจกบานใหญ่นะคะ เปิดรับแสงธรรมชาติเข้าสู่ภายในบ้านได้อย่างเต็มที่ ไปเข้าไปดูด้านในกันค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นบรรยากาศภายในบ้านตัวอย่าง อลิซ แลนด์ พันธุวงศ์สมุทรสาครค่ะ บ้านแฝดผนังติดกันนะคะ พอเราเปิดประตูเข้ามาค่ะ ก็จะเจอกับมุมนั่งเล่นรับแขกค่ะ จุดนี้นะคะ พื้นที่กว้างขวาง วางโซฟาตัวใหญ่ได้สบายๆเลยค่ะ วางโต๊ะกลาง วาง armchair ด้านนี้ได้นะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็ทำเป็นชั้นวางทีวีค่ะ จะทำ built-in เป็นตู้หรือว่าแขวนลอยตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะต่อเนื่องเข้าไปด้านในค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ dining area หรือว่าเป็นมุมรับประทานอาหารค่ะ ที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาด สี่ถึงหก ที่นั่งได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังบ้านเนี่ยยังมีพื้นที่สำหรับทำเคาน์เตอร์เตรียมอาหาร ทำเป็น pantry เพิ่มเติมได้ มีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ๆให้นะคะ ช่วยเปิดรับลมรับแสงธรรมชาติได้ดีค่ะส่วนด้านนี้นะคะ ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยจะมีเฉลียงออกไปค่ะ ซึ่งโครงการจะปูพื้นกระเบื้องไว้ให้ค่ะ อันนี้บ้านตัวอย่างโครงการทำให้ดูเป็นไอเดียว่าสามารถเพิ่มฟังก์ชันนะคะ ต่อเติมโดยทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ทำเป็นห้องทำงานหรือว่าจะทำเป็นห้องนั่งเล่นเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าบ้านที่นี่ทุกหลังค่ะ ผนังเป็นอิฐมอญแดงง่ายต่อการต่อเติมค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนครัวค่ะ ซึ่งโครงการเตรียมระบบน้ำระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เราสามารถ built-in เคาน์เตอร์ครัวสวยๆได้แบบบ้านตัวอย่างนี้เลยค่ะ เป็นครัวรูปตัว L เข้ามุมนะคะ ทำซิงค์ล้างจาน ทำเตาไฟฟ้า ทำตู้เก็บของเพิ่มเติมได้ จุดนี้ก็สามารถวางตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆได้เลยค่ะ และประตูนี้นะคะก็เชื่อมต่อไปโซนซักล้างด้านหลังบ้านได้ค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันของชั้นหนึ่งค่ะทุกคนห้องน้ำค่ะ แล้วก็ออกแบบได้ดีด้วยนะ เป็นห้องน้ำที่แยกฟังก์ชันการใช้งานไว้ให้เรียบร้อย ระหว่างส่วนเปียกกับส่วนแห้งค่ะ สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตค่ะ และสุขภัณฑ์ที่นี่ก็มีความพิเศษ เพราะว่าเขาเลือกใช้แบรนด์ American Standard ทั้งห้องเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อนะคะ ซึ่งโถงทางเดินบันไดเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าบ้านเลยทุกคน ถ้าเปิดประตูเข้ามาก็คือซ้ายมือนะคะ แต่ก่อนจะขึ้นไปชั้นสองนี่มีห้องเก็บของใต้บันไดด้วยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะเลยค่ะ เอาล่ะ ขึ้นไปด้านบนกันค่ะ และโถงทางเดินบันไดเนี่ยนะคะ เขาก็ออกแบบให้มีช่องแสงแนวยาวค่ะ เพื่อให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาด้านในนะคะ ทำให้ตรงทางเดินบันไดเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟในตอนกลางวันเลยค่ะ สำหรับชั้นสองนะคะ พอเราเดินบันไดขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอกับโถงกลางบ้านค่ะ เชื่อมต่อไปแต่ละฟังก์ชันนะคะ ซึ่งชั้นนี้จะมีทั้งหมดคือ สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำ Master Bedroom จะอยู่โซนด้านหน้าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Master Bedroom นะคะ พอเราเปิดประตูเข้ามาซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ออกแบบได้กว้างนะคะ แยกฟังก์ชันการใช้งานสำหรับส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย พร้อมกับมีหน้าต่างระบายอากาศค่ะส่วนถัดเข้าไปด้านในก็จะเป็นโซนพักผ่อนนะคะ วางเตียงนอนใหญ่ๆได้เลยค่ะ ซึ่งห้องนี้วางเตียงไซส์ ห้า ฟุตถึง หก ฟุตได้สบายๆนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่วางโต๊ะข้างเตียงได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ปลายเตียงตรงนี้ค่ะ จะทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนวางโซฟาหรือว่าเป็น daybed สบายๆก็สามารถทำได้ค่ะ มีพื้นที่สำหรับการทำเป็นชั้นวางทีวีฝั่งนี้ได้ด้วยค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่ระเบียงส่วนตัวด้วยทุกคนนี่ เปิดประตูออกไปนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศให้เราออกไปยืนรับลมชมวิวสูดอากาศด้านนอกได้เลยค่ะ Master Bedroom พื้นที่เขายังไม่หมดนะคะ ยังมีมุมสำหรับทำ Walk-in Closet หรือว่าห้องแต่งตัวได้พื้นที่ Built-in ตู้เสื้อผ้าครบแบบนี้เลยค่ะ ทำโต๊ะแต่งตัวเพิ่มเติมได้ และจุดนี้ก็ยังมีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ให้อีกหนึ่งจุดด้วยค่ะ โซนหน้าหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สามค่ะ ไซส์ทั้งสองห้องเนี่ยใกล้เคียงกันเลยค่ะ สามารถวางเตียงสัก ห้า ฟุตเนี่ยกำลังดีนะคะ นี่ขนาดบ้านตัวอย่างนะคะ เขาวางเตียง ห้า ฟุตให้ดู ก็ยังมีพื้นที่สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ชั้นวางทีวี หรือว่าจะทำเป็นมุมนั่งทำงาน โต๊ะแต่งตัวก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งห้องนี้จะมีหน้าต่างให้สองจุดนะคะ ก็คือด้านข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านค่ะ ข้างๆกันนะคะก็จะเป็นห้องนอนที่สามค่ะ ไซส์ไม่ต่างกันอย่างที่หญิงบอกนะคะ ด้านในเนี่ยวางเตียง ห้า ฟุต หรือว่าจะเป็น หก ฟุตก็วางได้นะคะ มีพื้นที่สำหรับการจัดวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์บานใหญ่ให้หนึ่งจุดทางด้านหลังบ้านค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะสำหรับชั้น สอง ก็คือห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่ สอง แล้วก็ห้องนอนที่ สาม ค่ะ ซึ่งโครงการก็ออกแบบไว้ครบเลยค่ะ มีโซนอาบน้ำแล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้ครบเซตค่ะ แบรนด์ American Standard ค่ะ ดูบ้านตัวอย่างกันแล้วค่ะ หญิงพาทุกคนมาดูพื้นที่ส่วนกลางในโครงการกันบ้างค่ะ อลิซแลนด์พันธุวงศ์สมุทรสาครค่ะ บ้านที่นี่ถึงแม้จะมีเพียงแค่ เก้าสิบสอง ยูนิตค่ะ แต่ว่าส่วนกลางเนี่ยเขาให้มาครบเลยนะคะ ทั้งคลับเฮาส์สูง สอง ชั้นค่ะสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ ด้านบนก็จะมีห้องฟิตเนสพร้อมเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายครบ แล้วก็เป็นฟิตเนสวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวนด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่สวนสาธารณะพื้นที่สีเขียวภายในโครงการด้วยค่ะ ให้เป็นพื้นที่สำหรับลูกบ้านได้มาทำกิจกรรมนะคะ มาเดินเล่นพักผ่อนในช่วงตอนเย็นๆ หรือว่าวันหยุดได้เลยค่ะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่ก็ดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี แล้วก็รปภค่ะ การขับรถเข้าออกสำหรับลูกบ้านนะคะ ก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดค่ะ ส่วนถ้าเป็นบุคคลภายนอกนะคะ ก็ต้องแลกบัตรค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการอยู่อาศัย ค่าส่วนกลางของที่นี่อยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ มาสรุปภาพรวมกันนะคะ ALICE LAND พันธุวงศ์สมุทรสาครนะคะ บ้านแฝดสองชั้นสไตล์โมเดิร์น ทำเลดีติดถนนใหญ่ค่ะ เดินทางเชื่อมถนนพระรามสองได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีแบบบ้านให้เลือกหลายแบบค่ะ จะซื้ออยู่อาศัยก็ได้ หรือว่าจะลงทุนก็ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่จะมีทั้งอาคารพาณิชย์ แล้วก็บ้านแฝดและบ้านเดี่ยวนั่นเองค่ะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยครบค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่ส่วนกลางรองรับไลฟ์สไตล์อื่นๆค่ะ และที่สำคัญเลยเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าจำนวนยูนิตไม่เยอะค่ะ มีเพียงแค่ เก้าสิบสอง ยูนิตเท่านั้นค่ะสำหรับบ้านแฝดผนังติดกันที่เราพาดูในวันนี้ค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ เหมาะกับครอบครัวเริ่มต้น แล้วก็ครอบครัวขยายสมาชิก สองถึงสี่ คนเนี่ยอยู่ได้สบายๆเลยนะคะ ลงตัวสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ ใครที่สนใจบ้านนะคะ ในโซนถนนเศรษฐกิจพันธุวงศ์ค่ะ หญิงว่าต้องแวะมาดูโครงการนี้นะคะ บ้านแฝดสามห้องนอนเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะคะ ยังไงแวะมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โครงการค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าใครสนใจโครงการค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวหญิงจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีมาให้ได้ดูกันอีกเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปละค่ะ